สนับ
ข่าวนอกลู่ครับนอกลู่ข่าวแรกเดินทางไปที่วัดป่าพุทธยานอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ เห็นชาวบ้านนะครับยืนอยู่เนี่ยครับเขาทำอะไรกันฟังสวดอะไรครับ คราวนี้มาเห็นพระแล้วครับ เสียงสวดคล้ายว่าเป็นงานสวดศพครับ และดูครับจริงๆก็ใช่ด้วยครับนี่เมนเผาศพครับ ถามว่ามาทำอะไรกันคำตอบก็คือพระพิทยพลจิตธรรมโมครับเจ้าวาดวัดป่าพุทธยานนะครับบอกว่าช่วงเข้าพรรษานี้ต้องงดเหล้าครับก็เชิญผู้นำหมู่บ้านสี่หมู่บ้านครับ มากล่าวคำสาบานว่าจะงดเหล้าเข้าพรรษาและทำพิธีเผาเหล้าด้วยครับ เนี่ยครับตัวแทนเหล้าครับเห็นในลังเนี่ยครับ ทุกสกุลทุกยี่ห้อครับ เข็นแล้วครับเข็นเข้าเตาเผาครับหนักหน่อยครับล้อเกือบหลุดอะ และเนี่ยครับเข้าไปแล้วพระก็สวดไปเรื่อยครับ มีเสียงคนบอกว่า ไม่งดเหล้าซะบ้างนะครับอาจจะมาอยู่ในเตานี้ก่อนกำหนด ดังนั้นครับช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงดีสำหรับสุขภาพของคนติดเหล้า เนี่ยครับตอนท้ายครับมีการเปิดประตูเตาเผาขู่ซะด้วยว่ามันเป็นแบบนี้น่ากลัวมาก จากจังหวัดเลยครับคราวนี้ไปที่อำเภอทับทันอุทัยธานีครับ ช่วงนี้ครับที่ไหนๆก็มีงานแห่เทียนพรรษาครับ อย่างที่โรงเรียนทับทันอนุสรณ์ ท่านผู้อำนวยการครับคุณนภาลัยสงวนวงศ์ก็จัดให้มีขบวนแห่เทียนพรรษานักเรียนครับโชว์ความสามารถทั้งหล่อเทียนเองจัดทุกอย่างเองหมดนะครับแล้วก็แห่จากโรงเรียนไปวัด และก่อนแห่เทียนพรรษานั้นผู้อำนวยการประกาศว่าวันนี้อนุญาตให้เด็กๆนักเรียนทุกคนทำอะไรก็ได้อยากที่ทำ พอได้รับคำสั่งว่าทำอะไรตามใจเธอ ดูนะครับดูลูกศิษย์ผู้ชายซะก่อนแม่แต่ละคน สุดยอดจริงๆครับลีลา และเด็กสมัยนี้ครับหญิงชายนั้นเท่าเทียมกัน ดูหญิงบ้างครับ อืมหืมอยู่ทับทันนะครับอุทัยธานีไกลจากกรุงเทพตั้งเยอะครับแต่ว่าความทันสมัยในการเต้นนั้นไม่ได้เป็นรองสาวกรุงเทพเลยครับ นี่เองครับคือที่มาของคำว่าแดนซ์กระจายครับกระจายจริงๆ ปีหนึ่งมีแห่เทียนพรรษาทีหนึ่งคงไม่ว่ากันครับ และส่งท้ายไปที่จังหวัดกาญจนบุรีครับไปที่อำเภอท่ามะกา ตอนแรกเห็นภาพนี้ครับคิดว่าเป็นคอนเสิร์ตสัญจรนะครับนักร้องสดดนตรีสดเต้นกันสดๆหน้าเวที แต่ดูภาพนี้ไม่น่าจะใช่ครับ ดูนะครับสุภาพสตรีชุดนี้สวมเสื้อเขียวครับ มีหน้าที่ลากรถครับ รถนั้นบรรทุกเครื่องดนตรีนักดนตรีนักร้อง เนี่ยครับ บางจังหวะพวกเธอก็เต้นไปด้วย หลังจากรถคันนี้ครับเป็นรถเครื่องไฟครับปั่นไฟกันสดๆเลยครับ และดูขบวนใหญ่ เนี่ยครับเต้นกันตลอดทางเป็นขบวนเต้นครับ และมาถึงหน้าวัดปรากฏว่า ปักหลักหน้าวัดหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เต้นกันอย่างที่เห็นเนี่ยครับ เนี่ยครับโอ้โหเต้นกันจริงจังมากเลยครับสนุกมากมีความสุขมาก นักดนตรีก็มีความสุข ถามว่าทำไมจึงเต้นหน้าวัดไม่เกรงใจพระเจ้าเลยหรืออย่างไรคำตอบก็คือ หลังจากเต้นเสร็จแล้วจะเข้าวัดครับเพราะว่าจะไปบวชครับ นี่ครับพ่อนาคอยู่บนคอเพื่อนเนี่ยครับโอ้โห ดูพ่อนาคสิครับ ปล่อยตัวปล่อยใจอย่างเต็มที่เพราะว่าเหลืออีกไม่กี่นาทีสุดท้ายจะเป็นพระแล้วครับ พ่อแม่โยมพ่อโยมแม่คงไม่ว่ากัน ออกจากโบสถ์เป็นพระออกมานะครับพ่อแม่ก็มีความสุขเป็นนาคก่อนเข้าโบสถ์ครับเพื่อนฝูงมีความสุขมากพบกันใหม่ครับวันจันทร์ข่าวนอกลู่